โอ้ไปดิ
เอาไว้อัดคลิป
แปดเครื่อง
ตอนนี้บัตรเครดิตเต็มเอาบัตรหมุนแทนก่อนได้ปะ
อะไรวะวงเงินยี่สิบล้านยังเต็มอีกเหรอ
เต็มมาดิเออ ได้มาครึ่งเดือนเองใช้หมดแล้วยี่สิบล้าน เดี๋ยวไปกินยาก่อนนะพี่
ไม่ได้เป็นไอ้มุกคนเดียวเหรอเนี่ย
ไม่โรคเขาเรียกว่าโรคติดต่อ เอามาดิ มาวันนี้เปลี่ยนเคสอะไรไหม
เพิ่งได้มาเมื่อวาน โอ้โหเคสอันนั้นมากเลย
โอ้ยบางกันหน่อย
อืมแล้วราคาก็เท่าอันนี้เลยนะ
อ้าวแล้วทำไมไม่อ๋อไม่ได้ดูว่ามันเป็นแบบนั่นน่ะ
อันนี้คือมันยัง safe เห็นไหมมันมี
มันหุ้ม
ดูแค่
ขอบแบบ
ไง
สีดูแค่สี มู
จ้าอีมูอีหมูอ๋อไม่ใช่
มูโอ้โห จะบอกนะว่าไม่ขึ้นอีกแล้วเนี่ยไลฟ์
รอก่อน
ยิ่งกระทบ
ขึ้นไหมขึ้นอ่าขึ้นอยู่โอ้
ใจเย็นใจเย็นลูกค้าบอกใจเย็น
ยนึกว่าไลฟ์ไม่ขึ้นอีกแล้วพี่มา ป้ายนี้นะสเวตเตอร์คอกลมสีขาวล้วนๆเลยจ้ะ ซ่อมป้ายก่อนแล้วกัน เธอไหมฉันลองใส่ดูมันเหมาะกับฉันไหมคุณหนู
ไม่เหมาะไม่ว่ามันไม่ใช่สีเหลืองลืมแวะวัดเมื่อเช้า
คุณหนูอย่างนี้
มากันหรือยังอ่ะพี่
เฮ้ยมูนี่ไงน่ารัก
รอลูกค้า
จริงมันไม่ได้แบบ
อืมมาหน่อย
รอก่อนอ่ะมาแล้วมายังมายัง
น่าจะเป็น
ลูกค้ามายัง
มายัง
มายังมากี่ร้อยคนละ
มาสเวตเตอร์คอกลมขาวล้วนกันบ้างพี่ๆของเพิ่งลงมีแค่สิบกว่าลูกรีบเอานะคะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ทอมมี่ครับทอมมี่ครับขาวล้วนครับ แบรนด์ทอมมี่เด้อ
พี่อันนี้แบบ น่ารักสุดจ้า คอปกแล้วตรงนี้คือปักเออมาปักก่อนนี่ปัก
โอ้ยโอ้ยนี่พี่ไหนเลย แจนสปอร์ตค่ะ
แต่เลอะหน่อยลูกค้ามันมีวิธีซักมันมีวิธีซักพี่
อุ้ยขาวมันต้องรัก ขามันต้องซักอยู่แล้วงานขาวมันต้องไปซักเลย
คือค่ะดูเขาทำอ่ะออกนะ
เออ
เดี๋ยวไว้จะมาลองทำให้ดูว่าถ้าดีจริงจะจะโพสต์คลิป
เนี่ยงานน้องปักค่ะ
อุ้ยอันนี้ป้ายเก่า Made in ยู เอส เอด้วย
อันนี้ก็ยู เอส เอ นี่
นี่ Made in ยู เอส เอ จ้า นี
ตรง่นี้นะ
เอานี้ไปด้วยดิครับอะ ทรง oversize สวยๆเลย ใครจะเหมาเหมาได้พี่ โปรไปสี่พันห้า
สวยนะ
เฮ้ย Made in ยู เอส เอ อีกแล้วครับ สองตัวติดเลย
ขาวล้วนๆนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าแล้วสีขาวมาลองสีขาวไหมได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้หนูพับพับแค่เห็นแค่ตรงนี้เอง
หรือว่าไม่เอาสีน้ำเงินมาก็ได้เสือ
แล้วแต่
เออ
เกตค่ะ
ขึ้นหน่อย
เกตค่ะ ใครรับรีวิวส่งฟรีนะ
ส่งฟรีนะพี่นี่ สวยๆเลยครับ
โอ้โหมิกกี้งานเก่าปะวะ
มิกกี้อาจจะงานเก่าแต่เราคืองานแก่ เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะโอ้ยจัดไปวัยรุ่น
อ๋อไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ออก Made in ยู เอส เอ อีกแล้วอ่ะ
จัดไปวัยรุ่นดูวัยรุ่น
ออก พี่ว่าบาปดูดิ เห็นไหม เห็นไหมให้ดูก่อน Made in ยู เอส เอ เนี่ย ไม่ได้โม้นะนี่
จัดไปวัยรุ่น ดูนี้
หล่อๆสวยๆ เท่ๆ เลยจ้ะ
มีแค่สิบ สิบพอดี
นอติกา
น่าจะสิบพอดี
นอติกา
สิบพอดีไหมเร็วสิบลูกพอดีปะวะ สิบสองลูก รวมรีวิวยัง
อ่ะ รวมรีวิว
รวมรีวิวเป็นสิบสามลูก อ่ะพี่ มานะ ใครเหมา
นาซาอย่างหล่อเลยอ่ะ พี่นาซาอย่างหล่อเลย ดูดิ
ไม่น่าจะพอนะเลย
หล่อมากเลย
ผืนยาว
เออพับพับพับไปก่อน โอ้ย ป้าย ยู เอส เอ อีกแล้ว เธอทำไมมันออกป้าย ยู เอส เอ
งาน เออรับวางไว้ก่อน
เออยังมีกรีมาอีกแล้ว
แจนสปอร์ต
เอาเขาเป็นแฟนกันไง เฮ้ยไอ้น้อง
อย่าอย่าอย่ามารวยเนี่ยหาเรื่องอีกแล้ว
ตัวอะไรนะมารวยอ่ะ
เดี๋ยวให้แม่โดน
นินนี่สวยๆเลยครับ
เอาไว้เอา โทรศัพท์ให้มาก่อน
หุย
โอ้
สวยลูกค้ามินิมอลมินิใจ
นี่ ที่จริงๆใส่สเวตเตอร์หนึ่งตัวแล้วก็กางเกงยีนคือจบเลย จบไปเลย ไปไหนไปได้เลยพี่เนี่ย หรือบางคนจะใส่แบบทรง oversize กางเกงขาสั้นถุงเท้าข้ออย่างเงี้ยกับรองเท้าผ้าใบก็น่ารักนะคะ ดอกไม้สวยอีกแล้ว บางตัวเป็นหัวผ้านะ พี่ๆคัดแยกทำราคากันอีกทีนะ
ไม่จริง
อุ้ย Made in ยู เอส เอ อีกแล้วพี่ เนี่ยน่าจะทำราคาได้นะนี่เห็นไหม
นกยกมาทางนี้
เจอหลายตัวแล้วเนี่ย Made in ยู เอส เอ เยอะเลย
ๆงานปักค่ะ
อืมแชมป์ตัวนี้น่ารักมากเลย
อุ้ยแชมเปี้ยนน่ารักมากพี่ ตัวทำราคาเลย นี่มีเอามีแขนด้วยครับ แขนก็ปักแชมเปี้ยนนะ
ว้าวเซเลอร์มูน
เขาเลยรู้เลยอายุเท่าไหร่
เธอเป็นสีอะไร
แชมเปี้ยนค่ะสวยๆเลย
เธอเป็นสีอะไร
สีฟ้า เป็นสีฟ้าจอง
ไม่ใช่สีเหลืองเหรอ
เซรามูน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 
ร้องเพลงด้วยดิ
อะไรอ่ะไม่เคยดูเลย
ร้องเพลงด้วยดิ
รู้จักไหมพี่ ถ้าคุณรู้จักคุณไม่ธรรมดา
คุณคือสามสิบบวก ยุคเก้าศูนย์อย่าพูดสามสิบบวก
เขารู้อายุ อุ้ย ตัวนี้น่ารักมาก ลูกค้าดูดิ ฟอนต์งานฟอนต์
สวยๆเลยครับ อย่าลืมซักรีดนะ จะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าเนาะ
ดูดิ
ลูกค้าเราไปไหนเนี่ย
งานปัก
ไหนวะ
ลีค่ะลี โอ้โห สวยๆเลย
ไอ้พวกนี้มันเป็นหนังปะวะ
แชมเปี้ยนโชว์ไปแล้วเหรอ
จบแล้ว
ใช่ใช่หนัง
จบแล้วลีค่ะลี พี่วางไว้ก่อน
หนังค่ะ
หนังเรื่องอะไร
เดี๋ยวอ่านผิด ไม่พูดดีกว่า
เขินเนาะ
ชอบสะกด ชอบสะกด ลงอุ้ยใครอ่ะเธอเหรอ หุยถือว่าขาวนะ ลูกค้าว่าไง มนแห่งจันทร์โอ้ย
แสดงว่าเรา
ทำไมลูกค้า
พวกเราคือ
รู้จัก
สามสิบอัพ
พวกเราคือยุคเก้าสิบ
เนี่ยมันเป็นพวกงานแบบป้าย made in ยู เอส เอ นะหลายตัวนะ
ออกหลายตัวนะ
เนี่ย เด็กๆ นักเรียนนักศึกษา วัยลงวัยรุ่นนี่คือชอบมากนะสีขาวอะ
แชมป์น่ารักว่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะพี่ดูดิ คนนี้คือใครอ่ะ
นักร้องนั่นแหละ นี่เขาใส่ชื่อไว้อยู่
ไหนวะ
เจรับปะล่ะ
แชมเปี้ยน
เฮ้ย เฮ้ย เกินปุยมุย
แชมป์สามตัวแล้วนะ นี่
เอ๊ะอันนี้เป็น
ใครรับรีวิวพิมพ์นะ
อุ้ย
ส่งฟรีเหมือนเดิม
เป็น
แชมเปี้ยนค่ะแชมเปี้ยน
ไม่ถึงว่าตัว
แต่อย่างเท่เลยครับ อือหือพี่ตัวนี้คือ ที่สุด ซักหน่อย
สี่พันห้าพี่ จริงๆ หนูต้องขาย สี่พันเก้าร้อย นะ แต่ว่าหนูโปรให้ไปเลย
โปรส่งท้ายปีค่ะ
จัดโปรให้ไปเลย
มาเป็นหมอพี่
อะไรอะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง อ่า ดูสิ งานปักน่ารักน่ารักนะคะ
อันนี้เป็นคอปกสวยมาก
เดี๋ยวจะเรียงไว้ให้แคปให้ดู
อุ้ยพี่อย่างเท่เลยอ่ะ ดูดิ ออสเตรเลีย เธอนี่เท่มากเลยเนาะ
อืม
ชอบอ่ะ เอาขึ้นมาก่อน
ฮัลโหลคิตตี้ค่ะ หุย พี่ ฮัลโหลคิตตี้เข้ามา
เสียงเป็นไรอะ
ไอเราก็พับผ้าเก่งซะด้วย
เอาหัวลง
ให้เขาพับก็ได้พี่เจน
แล้วแล้วเหลือไว้แต่คนพับผ้าเก่งด้วยสิ
อืมน่ารักนะ อืม
สติ๊กสติ๊ก
ใครรับได้ทุกตัวนะเอ้ยน่ารักเลย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ก็พยายามแล้วนะมันได้แค่นี้แหละ
ฮัลโหลสติท ฮัลโหลสติทเมื่อกี้ฮัลโหล
อุ้ยเอช แอนด์เอ็ม
เฮ้ยแชมป์ทำไมออกเยอะจัง
คิตตี้อันนี้ฮัลโหลสติท
แชมป์ใหม่แล้วมุก
เอานะ
เอช แอนด์ เอ็ม
อุ้ย แชมป์ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม อย่างหล่อเลยอะ
อุ้ยพี่งานขาวล้วนคือหายากนะ
หาขาวๆว่ายากนะ
<laughs> หายากนะ รีบเอานะ หมดแล้วก็หมดเลยเนี่ย ไม่รู้จะได้เปล่า
ลาสแล้วพี่ ล็อตสุดท้ายแล้วนะปีเนี้ย
การ์ตูนอย่างน่ารักอะ
เอาละลูกฉัน ลูกฉันเป็นคนดี เอาเห็นนก ลูกฉันเห็นนก
สี่พันเก้าไม่ขายเอาไปสี่พันห้า
ส่งท้ายปีไปเลยพี่ ส่งท้ายปีเลย
เนี่ยดูดิ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ ไม่ต้องคิดว่าเอ้ย จะเอาไปขายผู้ชายหรือผู้หญิงใส่ได้หมด
ใช่ ขายได้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยพี่
ปัก
น้องๆก็ได้วัยผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ
ใครอ่ะหนึ่งเก้าเก้าสี่นี่คือใครอะนักร้องเหรอ เนี่ยบางทีเราก็ดูไม่เป็นนะพี่ เดี๋ยวบางทีมันมีพวก เนี่ย น่าจะเป็นพวกนักร้องยุค หนึ่งเก้าเก้าอะไรเนี่ย
ยุคเก่า
บางทีไม่รู้จักหรอก พิงค์แก๊ปจ้ะ
สวยๆเลยครับ
ไปทำงานกันก่อน
พี่พี่รำคาญไป
อุ้ยสวยอะ
ยู เอส เอ ค่ะหล่อๆเลยครับ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นขอบสายลุงน่ารักมากผู้หญิงใส่ได้
อันนี้หล่อมากเลยอะ
คือเธอนกพิราบ เธอเข้าในรังนั้นไม่ได้
โนทิกะ สวย
อเมริกัน อุ้ยพี่ อุ้ย Made in ยู เอส เอ อีกแล้ว ใครถามหา Made in ยู เอส เอ เนี่ยพี่ ใครถามหามาเซ จะมีให้ลุ้นนะจ๊ะ Made in ยู เอส เอ เนี่ยพี่ ตัวนี้จะพับยังไงก่อนมุก ลายเยอะขนาดนี้
กลางเลย กลางล่างเลย อุ้ยสวยอ่ะลูกค้า
สะอาดนะพี่
สวยนะ
เปื้อนเสียก็มีบ้างเนาะตามภาษาเสื้อขาว แต่โดยรวมแล้วโอเคค่ะ โอ้ยนี่วินเทจมากเลยเนาะ
อืม โหยังเหลือเยอะเลยนะ <laughs> เหลือเยอะเลยนะ
มาเร็วๆพี่สวยๆเลย
ถ้าได้ซักได้รีดขึ้นมาสวยๆเลยค่ะใหม่ๆเลยถ้าทำอ่ะ
อืมผ้ามันจะสวยเนาะ เวลาทำแล้วเนี่ย
ดีเซล
ดีเซล ดีเซล ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะพี่นะ เท่ๆอีกแล้วครับ
อุ้ยการ์ตูน
อันนี้ก็เลยคออะไรเนี่ย
การ์ตูนนี้
สวย
เนี่ย
อุ้ยโคคาโคล่า
การ์ตูน
ใส่เสื้อวินเทจ
โคคาโคล่าอย่างสวยเลยอ่ะพี่ตัวเนี้ย มันมันหน้าเหลืองๆพี่เปิดไฟหน่อย
ดูดิ
แสงสีส้มเนี่ยเธอ ไอ้มุกไม่ปล่อยแสงสีดำเหรอ
อุ้ยลูกค้าสวยอ่ะ
อุ้ยแชทบอกมุกไม่ปล่อยแสงแสงสีดำออกมาเหรอ
แพท คืออะไร พวกอย่างเงี้ยพวกงานแบบวินเทจอ่ะ
อย่า
เฮ้ย Made in ยู เอสเอ
ใช่ใช่ใช่มันจะ
อีกแล้ว
ยู เอส เอพวก
พี่หลายหลายตัวเลยนะ Made in ยู เอสเอ
ใช่
เนี่ย
พวกวินเทจอ่ะมันจะเป็นยู
เฮ้ยมีหมีด้วยนะ
เอส เอ พวกวินเทจอย่างเงี้ยที่ส่วนมากเป็น ยู เอส เอ
อืม แล้วก็คือจะอัพราคาได้นะ
เนี่ย เนี่ยวินเทจ
ถ้าพวก Made in ยู เอส เอ อ่ะ
พี่เจนพับไม่ทันแล้ว
มาเลย โชว์ skill พับผ้าหน่อยดิ
อุ้ยน่ารัก โอ้ยลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะเนาะสีขาวอ่ะเนาะ
อืมมันลายมันเวลามัน
สวย
โอ้เนี่ย
สกรีนมันเด่นไงเนี่ยดูดิ
งานเก่างานแบบ
อุ้ยอันนี้แบบ
Made in ยู เอส
เนี่ย
วินเทจมากเลยอ่ะ
เอเยอะมาก
Made in ยู เอส เอ Made in ยู เอส เอ ทั้งนั้น
หลายตัวแล้วนะพี่ Made in ยู เอส เอ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย
อันเอาเฉพาะไอ้ที่ไอ้นี่
อุ้ย ใครเล่นผ้าขาวเนี่ยโอ้ยพี่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน
มีสกรีนก่อนนะพี่เจน อันนี้หนูเอาไว้ถ่ายรูปใช่ไหม
อันนี้แบบน่ารักอ่ะ จริง
งานดีป่ะ
วินเทจอุ้ยเฮีย
อุ้ย พูม่าค่ะ
อะไรอ่ะ
ไฟตก
ไฟตก
ตกกระจายหมดเลย นึกว่าอะไรจะระเบิด
ไม่ทำไมมันต้องตกดังขนาดนั้นด้วยอะ
เฮ้ย เออ
สุขีนะ
ตกขนาดนี้พี่เอ้ย
ไฟตกว่าไฟมันกระชากมันกระชากอะไรไม่รู้ปื๊ดเลย
กระชากจากอะไรอ่ะ
ไม่ใช่จากอะไรไม่มีใครใช้ไฟเลยนะ
คอมก็เปิดปกติ
พี่ ยู เอส เอโอ้โหป้ายคอดูดิ
ดับไปแล้วมั้ง
เออว่ะ
ไม่ได้หรอก อันนี้ได้ไหม
อืม ไม่รู้ละ
มันตกเหรอเมื่อกี้
อืม
ไม่ถ้าตกอ่ะ Wi-Fi น่าจะดับแล้ว
นี่มันไงนี่เมื่อกี้มันพึบหนึ่งอะ
ตกเกมเกียร์ไฟกระชาก
เมื่อกี้
ไฟก็ทราบ
ยังไงวะ
ตกทรายหมดเลย
ใครทำอะไรไฟฉัน
เฮ้ยพี่เจน อ๋อหนูกลัวอะไรป่ะไอเล่ไปเล่นอะไรแถวแอร์เปล่า
อะไร
เกี่ยวสายไฟไม่มีข้างล่าง
อืม
สรุปไอเล่กับสายดิน เดี๋ยวไปปิดแอร์ก่อน
คุยขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
อืมสวยว่ะ
พี่อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
จริงลูกค้าขาวล้วนสวยนะ
แม่มุกตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยไอเล่
นะ
มองอะไร ไอเล่อยู่ข้างนอกด้วย
เออฮาเล่ทำอะไรเปล่าวะ
นะ
ไม่ได้ถามเล่ยืนมองเฉยๆปื๊ดเมื่อกี้
ใครรับรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวจ้ะ
เอาเหรอ เขาเป็น เอาอะไรวะถ้า
ฮาเล่ทำอะไรบ้างวะ
ถ้าฮาเล่ได้ยินเสียงอะไรฮาเล่จะวิ่งไปดู
โอ้
ฮาเล่สุดยอดอะไรบอก
โอเบค่ะโอเบ โอเบ
ไอ้มุกดูเดี๋ยวจะให้ตัวแล
เอานะใครจะเอาเอานะ
ตัวแลตัวแล
ปกติส่งแต่ประเทศลาวนะนี่ส่งไปเยอะมากนะคะปีนี้แต่ว่า
นี่ดูตัวนี้น่ารักมากตัวแล
ล็อตเนี้ยเพิ่งมาไม่ได้ส่งเขาแล้ว
หมี พี่ น่ารักว่ะ
อืม
ฮาเล่ไปทำอะไร
ตอนนี้ไม่ได้ส่งเขาแล้ว
ฮาเล่ไปมองเหรอ
เออลูกชายเธอน่ะมีพิรุษนะ
ลี
เขาออกไปดูเสียงอะไรบืดบืดเมื่อกี้ไง
อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
มาเวล
จริง
เลย วิ่งไปดูรถเกี่ยวสายไฟหน้าบ้านเราบอกว่า
นี่ ดูดิ
เออทำไมมันมีเสียง
เออเมื่อกี้มันอะไร
ไอ้เล่วิ่งไปดูนี่แฟนอะ
ไอเล่วิ่งออกไปดูเมื่อกี้
เหรอ
ฉันเดินไปไอเล่อยู่ข้างนอกพอดียืนดูอยู่
นี่ฮาเล่นี่
ไปดูสิจะได้เรียกร้อง
เขาไม่กลัวอะไรเลยเนาะ
เท่าไหร่ดีวะ
ค่าเสียหาย
เท่าไหร่ดี
สิบล้าน
กินยายัง วันนี้กินยายัง
<laughs>
พี่เดี๋ยวแค่นี้กันนะไปกินยาก่อน
อุ้ยมันแบบงานเออมันงานมันดีมากเลยอ่ะมินิมอลน่ารัก
เห็นน่ารักปะ
น่ารักมากๆนะคะ
ทำไมมันตกดังจังวะ
นี่เขาเกี่ยวสายไฟบ้านเราหรือเปล่า
หรือว่านกพิราบตัวนั้นมันหนักเกินไป
พี่เกี่ยวสาย
ไอ้มุก
<laughs> แผล
ไฟหรือเปล่าวะ
ไอ้มุกเดี๋ยวนกพิราบตัวนั้นมันหนักเกินไป
มามามา
ถึงขั้นนกพิราบหนักเลยเหรอ
มาเร็วพี่มาเร็วมาเร
อุ้ยฮัลโหลคิตตี้น่ารักจัง
็ว เรามาดูบรรยากาศนะคะ
ตัวน้อยหรือเปล่า
พามาดูบรรยากาศ
เอาเอาการ์ตูนมาก่อนไหม
เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่งเด้อพี่เด้อ
แต่เอาตรงนี้ไปตรงนู้น การ์ตูนต้องอยู่ด้วยกันปะ มันต้องลงมาตรงกลางปะ
นี่ เราจะเรียงให้ดู
เอาภาพเองด้วย เข้ามาอยู่ตรงกลางด้วย
ฝั่งเธอโอ้โห
ลงไปลงไป
พับไม่ทันเนี่ย ฉัน
แคปก่อนค่อยนี้ก็ทำสิ
ถ้าจะเก็บแขนไปเลยเพราะมันมีโลโก้อยู่แล้ว เก็บแขนไปเลย
เฮ้ยเธอจะมาเก็บแขนเก็บแขนได้วะเขาพับโชว์ขนาดนี้ มิกกี้นี่น่ารักว่ะ
หมีอยู่ไหนเมื่อกี้หมีอ่ะคุณแม่
มีอยู่ไหน
หมี โอเคมาหมี
อุ้ยพี่หนูขอ
นี่ไงหมี
เหยียบกล้องหน่อยนะพี่นะ
อืม
ไฟนี้หมุนไม่ได้เลยเนี่ยพี่เจ
อันไหน
มันก็จะส่งเป็นพับผ้าเลย การ์ตูนนี้มันเรื่องอะไรนะ เอานี้ขึ้นไปนู้นได้ปะเธอ
มาเร็วพี่มาเร็วพี่พี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ
ตรง อันนั้นนะอันนั้นอะไร
นี่มาซมมาซม
ไหนตรงไหนอีกอะ พับไม่ทันนี่เมื่อกี้โยนมา
เนี่ย เราพับไม่ทันนะคะ เราให้ดูหัวผ้า อุ้ยปังอะไรรถเข็นออกให้พี่หน่อย รถเข็นออกไปหน่อย
อุ้ยแชมป์ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
แชมป์แชมป์กี่ตัว
สาม
แชมป์ big logo สามตัว
จริงๆมันมีแบบ
แต่คือแชมป์ที่ไม่ big logo อีกนะคะ โอ้ยคุ้มพี่ ยังไงก็คุ้ม
คือมัน มันออกไปทางแบบมินิมอลแล้วคือ ใส่น่ารักอ่ะ
ดูดิ อุ้ยปังไม่ไหวอ่ะ
จริง
ปังไม่ไหวค่ะ ปกติส่งลาวอย่างเดียวเลยนะพี่นะ อันนี้ล็อตใหม่นะคะ ไม่ได้ส่ง ก็มาเปิดรีวิวอวดกันหน่อยนะคะ ว่า เอ๊ะ ของเราก็มีเหมือนกันนะ
เพิ่งมาเมื่อเช้าเนี่ยแหละ ใครดูตอนไลฟ์ลงของ
เออ ก็จะเห็นนะคะ
ก็จะเห็นอยู่นะเพิ่งลงของ
ว่าของเราเพิ่งลง ใครรับรีวิวนะจ๊ะ สี่พันห้าร้อย บาทได้ทุกตัวส่งฟรีจ้า สี่พันห้าร้อย ส่งฟรี
หรือว่าเขาจะเกี่ยว
ไม่มีปลายทางแต่ได้ของแน่นอนเด้อ พี่เด้อ
ว่าเขาจะเกี่ยวสายไฟเราจริงๆ
อืม จะเรียกสักเท่าไหร่นะมุก สิบล้านเหรอ รถเกี่ยวสายไฟ
ถ้าเธอทำตัวนั้นให้มันเท่าตัวอื่นเลยดิ
เอ
วางรถส่งของอะผ้าใบขาดเลยเล่นเข้าหัวเสานะ
อ ไหน
นั่นน่ะ ประตูนะ
ไม่รู้ไปจอดนอนรอโกดังเก่าเปิดผ้าเรียบร้อย
จริงเหรอเปิดผ้าด้วยเหรอ
เออ ก็พี่บางวนบอกว่าเขากำลังปิดคลุมผ้าแล้วก็รีบมาโกดังใหม่ ไม่ได้มานานคนนี้ไม่ถึงคิว
อืม
ก็ไม่ได้มานานจริงอ่ะ
คิวเขามีแปดร้อยคิวตอนนี้
อ่ะแคปไปก่อน
อืม ลูกค้าแคปปะ
อ่ะพี่
หมีน่ารักมากเลยอ่ะสามตัว
ใครจะรับนะ รีวงรีวิวพี่เอ้ย ไม่ได้รีวิวบ่อยๆนะคะพี่ สี่พันห้า รีวิวส่งฟรีหัวผ้าก็จะมีให้ได้ลุ้นบ้างนะคะ พอหอมปากหอมคอนะพี่นะ โอ้ยสวยๆแชมป์ปัก ใครสนใจแคปหน้าจอสเวตเตอร์คอกลมซิปสวมนะจ๊ะ รวมชายรวมหญิงเลยคุณพี่ มีแบรนด์มีหัวให้ได้ลุ้นกันบ้างนะคะ ใครไม่อยากลุ้นเอารีวิว ใครจะเหมาก็ทักมามีราคาพิเศษให้นะคะ ขอบคุณค่ะ